แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์เข้ามาดูเจ๊นุ๊กปุ๊บกดสองแชร์เลยค่ะ หนึ่งแชร์ก็ได้สองแชร์ก็ดีสามแชร์ก็ปังเออ กดแชร์ให้กันเลยค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์หัวใจไร้ว้าวรัวแล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนรวยสายด่วนรวยสามตัวตรงวันนี้ทุกคนวันนี้เป็นวันครบรอบปีที่แล้วนะคะแตกสามตัวตรงสายด่วนแปดศูนย์ห้า ทุกคนติดแปดศูนย์ห้าไว้ด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ดิมันคงไม่อะไรก็เกิดขึ้นได้อะเอาจริงๆวันนี้สัญจรเนาะสัญจรที่โคราช เจ๊นุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็เยอะแยะไปหมดนะคะมีลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยเยอะแยะมากแต่ว่าทุกคนก็ดูแอปดีๆนะใครไว้ใจเชื่อใจแบบ ลอตเตอรี่ออนไลน์อันไหนก็ ก็หาซื้อเอาได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ บางคนเนี่ยเขาไม่มีเวลาออกไป ไม่มีเวลาออกไปข้างนอกนะคะก็สามารถเดี๋ยวนี้มีลอตเตอรี่ออนไลน์แบบ นะคะก็มาให้ทุกคนนะคะได้ซื้อกันนะคะเจก็ซื้อบ่อยแล้วเจก็มีซื้อในลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่ นะคะ อ่ะมา หนูว่าเลขเจต้องมาแต่ไม่รู้ใบไหนอุ้ย เอาแบบนี้เน้นสามตัวสองตัวก็เน้นนะ แต่ก็เอาแบบนี้ใครชอบใบไหนก็ก็ตามแต่ว่าสามตัว ที่มีแต่ละใบอ่ะต้องตามให้หมด สามตัวมีแค่สองหางเองสองหาง สองหางเอาเน้นสามตัววัดดวงไปเลย เออแล้วแต่คนชอบสองตัวเลขอะไรก็ตามเพราะบางคนเขาก็แบบ ใครแบบชอบเลขอะไรตามเลขนั้นไม่จำเป็นต้องตามเจทุกเลขนะคะ ชอบเลขไหนตามเลขนั้นไม่ชอบไม่ต้องตามเออแม่เร็วๆจะได้ให้แคปแล้วคุมหิวยี่ห้ออะไรมีนัสค่ะ เลขหนึ่งวันนี้เจ๊นุ๊กชอบเลขหนึ่งค่ะใครชอบ ใครชอบนะคะเลขหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่งมาใครกดแชร์แล้วพิมพ์เลขหนึ่งมาค่ะใครแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขหนึ่งมาแล้วขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆจ้า หนึ่งศูนย์เน้นชอบมากหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกชอบมาก ชอบอะไรหรือปะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้าอ่ะหนึ่งเก้าดังมากเลยนะหนึ่งเก้าตัดทิ้งไปก่อนละกัน แต่ตรงถ้ามันจะเข้ามันก็เข้าอะเนาะต่อให้มันดังอะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งหก ที่ชอบเลยนะหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองหกสองเก้า อืมแล้วก็เลขความฝันค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองหกสองเก้าแล้วก็เลขความฝันสองสองกับศูนย์หก สองสองก็หกศูนย์นะคะที่ชอบแบบ เออชอบมักหลายมัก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 ทุกคนถ้าเบิ้ลนะแปดแปดกับสองสองแปดแปดสองสอง แปดแปดสองสอง แปดแปดกับสองสอง เออสองตัวนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองหกสองเก้าแล้วก็สองสองก็หกศูนย์ที่ชอบ อ่าโอเคถึงแชร์ถึงหรือยังเนี่ยจะได้ให้รีบแคปรีบจบ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือใบเขียว ใบเขียวนะคะ ใบเขียวนะคะ นี่นะจ๊ะ เจ๊นุ๊กชอบเลขหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง แต่ขออนุญาตติดสองหกกับสองเก้าไว้ด้วยเพราะเป็นเลขที่มักไหลมักแห้ง มักไหลมักแห้ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก เอ้ยขอให้มีหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกชอบมากหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสองหกสองเก้าแล้วก็สองสองกับหกศูนย์ชอบ ชอบชอบนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะอ่ะ นะคะแล้วก็ต่อไปเป็นเลขความฝันเลขฝันสองสองนะคะวันนี้ก็หวยออกสัญจรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ระวังหกศูนย์นะคะชอบสองสอง กับหกศูนย์ นะคะ อ่าและต่อไปสายด่วนวงในจ้าใครเข้ามาแล้ว capture ได้เลย หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคุณพี่ confirm confirm ไหมคะหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะสายด่วนวงในจ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เอ้ยทุกคนเจก็ชอบแปดหนึ่งหกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเขียนให้ที่หน้าเพจดีกว่า อ่ะเร็วๆจ้า สายด่วนวงในเจ๊นุ๊ก อย่าลืมเลขสามตัวนี้ด้วยนะคะ สามตัวศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองเก้าอย่าลืมด้วยอย่าลืม อ่าใครแคปแล้วนะคะพิมพ์คำว่ารวยมา แคปยางสายด่วนแคปยาง แคปยางจริงๆอ่ะชอบแปดหกหนึ่งทุกคนติดแปดหกหนึ่งไว้อีกตัวได้ไหม งบพอซื้อไหมมันหมดยัง แปดหนึ่งหกอ่ะจริงๆเดี๋ยวจะเขียนที่หน้าเพจว่าเออจริงๆแบบชอบมากเลยนะลืมได้ไงวะ จะเบียดอะไรดีอ่ะมันมีแค่สี่หางจริงๆว่าสี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวที่คัดมาแล้วนะคะแต่แปดหนึ่งหกกลัวมาก ฉันกลัวแปดหนึ่งหกมากหกลกซิ่วเลขนี้นะคะเป็นเลขมงคล แปดหนึ่งหกเดี๋ยวฉันจะเขียนให้ที่หน้าเพจนะคะอีกรอบหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคนะ โอเคนะทันนะ ทันแหละโอเควันนี้เจ๊นุ๊กนะคะขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีกับสายด่วนนะ ผิดถูกประการใดเจ๊นุ๊กไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะแม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ที่ดวงนะคะขอให้วันนี้คุณแม่เฮงปังๆโชคดีกันด้วยนะคะ